สำหรับใครนะที่เบื่อเมืองเบื่อฝุ่นเบื่อ PM อะน้ำตกวังบัวบานทุกคนทางขึ้นดอยสุเทพขึ้นไปนิดนึง มันจะมีทางเดินป่าเล็กๆอย่างเงี้ยให้เราเดินเล่น ซึ่งเขาก็เคลียร์ทางและทางค่อนข้างสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ต้องเดินไปลึกมากก็ได้ เดินไปน้ำผาเงิบ ที่วังบัวบานได้เลยจ้ะเป็นทางดีอยู่ แล้วก็คือทางธรรมชาติมาก ต้นไม้ใหญ่มาก คือเราอะที่แรกอะตั้งใจว่าจะเดินลึกอยู่ แต่ด้วยความที่เดินกันสองคน และหลงทางก็เลยไปได้ถึงแค่ผาเงิบ แล้วก็เดินกลับมา ก็คือเดินเล็กๆแค่นี้ก็คือบรรยากาศดี สามารถพาเด็กๆมาเดินป่าได้ เพราะว่าเขาคลีนแล้ว แล้วก็ถนนทางเดินค่อนข้างดี ไม่ได้ลำบากหรืออะไรเลย มาพักผ่อนกันที่นี่ได้นะจ๊ะ ที่ผาเงิบวังบัวบานจ้า